ให้จับตาดูหลังการประชุมอาเซียนซัมมิตเพราะเราจะโดนเปิดด่านได้ข่าวกินตุตุมาโดยเฉพาะอย่างยิ่งคุณศรีหศักดิ์คุณศรีหศักดิ์เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศพยายามพูดถึงเรื่องการไปรื้อฟื้นความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับเขมรขึ้นมาและท่านบอกว่าเป็นเรื่องที่ดี ทั้งโลกเนี่ยเขามองว่ารัฐเขมรเป็นรัฐโจร จะมีแต่ท่านนี่แหละครับที่ยังจะไปคบโจรอยู่อย่างนั้นนะและท่านจะไปเปิดด่านค้าขายกับโจรนี่นะครับ ตกลงนี่ท่านทำตามใครเขาสั่งหรือเปล่าผมว่าท่านอย่าไปท่านลาออกเถอะครับประเทศอื่นๆเขามองว่าเขมรคือโจรแต่ท่านบอกว่าเราจะไปรื้อฟื้นความสัมพันธ์นั่นหมายความว่ายังไง หมายความว่าถ้าเกิดลงนามรื้อฟื้นความสัมพันธ์กันเสร็จเรียบร้อยแล้วเปิดด่านใช่ไหมจะเปิดด่านใช่ไหมเท่าแก่คนไหนเขาให้เงิน เจ้าสัวคนไหนรายไหนนายทุนคนไหนเขาเสนอผลประโยชน์ หรือว่ามีคนใหญ่กว่ารัฐมนตรีต้องจับตาดูดีๆนะครับไม่งั้นเราโดนลักหลับนะฮะและโอกาสลักหลับแม่งก็มีสูงด้วย คนอื่นเขามองเขมรเป็นโจรแต่ท่านแม่งพยายามจะไปคบโจร ทั้งทั้งที่ประเทศไทยนะผมจะบอกให้นะ ผมจะพูดให้ฟังนะ นานาชาติเขาก็สงสัยว่านักการเมืองไทยเนี่ยไปมีเอี่ยวกับไอ้พวกเขมรอยู่แล้ว เสือกจะไปจับจะไปคืนดีจะไปสร้างความสัมพันธ์จะไปรื้อฟื้นความสัมพันธ์นี่มึงจะกลายเป็นเพื่อนโจรเหรอ อย่าคิดว่ารอดนะคุณ มันอาจจะมีนักการเมืองอาจจะมีรายชื่อของนักการเมืองบ้านเราบางคน ไปมีส่วนร่วมลงทุนทำ call center หรืออาจจะไปร่วมหุ้นทำสแกมเมอร์นะครับลงทุนทำเว็บการพนันออนไลน์คุณอย่าคิดว่าเกาหลีใต้ไม่รู้นะครับ แล้วคุณอย่าคิดว่าอเมริกาเขาไม่รู้นะครับ อเมริกานี่มันรู้ทุกเรื่องในเมืองไทยนะแล้วมันรู้ดีกว่าคนไทยอีก คุณไปดูมันเขียนประวัติศาสตร์คนไทยเลยครับ มันมีภาพประกอบมีหลักฐานแม่งอธิบายมาอย่างดีเพราะไอ้ฝรั่งพวกนี้ มันเข้ามาอยู่กับเราไม่รู้กี่ร้อยปีแล้ว เอาง่ายๆเลยนะถามว่าอเมริกาเนี่ยรู้รู้ไหมว่านักการเมืองไทยคนไหนค้ายาเสพติดนักการเมืองไทยคนไหนทำบ่อนการพนันนักการเมืองคนไหนทำคอลเซ็นเตอร์ทำสแกมเมอร์คุณว่าอเมริกาไม่รู้เหรอ อเมริกามันมีพวก เอ็น จี โอ มันมีพวกกลุ่มอนุรักษ์นิยมมันมีกลุ่มคนพวกนี้แล้วแม่งลงมาในพื้นที่มาในสภาพนักท่องเที่ยวมาเที่ยวมาอยู่มากินมาถ่ายรูปมาเก็บข้อมูลเสร็จลงพื้นที่ คุยกับผู้นำชุมชนนั่งคุยกับประชาชนมันเก็บข้อมูลเราหมดมันรู้หมด แต่วันนี้อเมริกาไม่เล่นกับไม่เล่นเราจีนก็ไม่เล่นกับเรา เพราะประเทศไทยมันมีผลประโยชน์อยู่หนึ่งประเทศไทยคือรัฐแนวกันชนของอเมริกา ไทยคือหัวสุดท้ายของอเมริกาเขมรก็คือหัวสุดท้ายของจีน เขาถึงไม่จี้เราไง และที่สำคัญเนี่ยถ้าถามว่าแล้วทำไมจีนถึงไม่ไปเล่นงานเขมรทั้งทั้งที่ไอ้คอเซ็นเตอร์ก็อยู่ตรงนั้นแต่จีนแม่งกลับไปเล่นงานพม่า จีนรู้แต่มันเป็นเรื่องของภูมิรัฐศาสตร์ เพราะเขมรเนี่ยจริงๆมันไม่มีหรอกแต่มันเป็นจุดมันเป็นฐานที่มั่นฐานเดียวที่จีนเนี่ยจะวางกำลังตรงนี้ได้เพื่อกันอเมริกาเข้ามา จีนเขาหวงตรงนี้เท่านั้นเองเขาไม่ได้หวงอย่างอื่นหรอกเขาไม่ได้สนใจคนเขมรมันจะเป็นจะตายเขาไม่ได้สนใจหรอกถ้าคนเขมรมันจะต้องตายกันทั้งประเทศตกทะเลตายกันหมดคนจีนก็แห่เข้ามาได้ เขามีทรัพยากรมนุษย์เขาเต็มไปหมดมีเป็นพันล้านคน ถามว่าถ้าสมมติสมรังสีจะกลับเข้ามาทั้งทั้งที่จีนเกลียดสมรังสีชิบหายเลย แต่เพื่อผลประโยชน์นะคุณเข้าใจป่ะ เพื่อผลประโยชน์อะไรมันก็เป็นไปได้ จริงไหมอะไรมันก็เป็นไปได้เพราะทุกสิ่งทุกอย่างจีนได้ลงกันไว้หมดเรียบร้อยแล้ว คลองฟูนันเตโชเดี๋ยวอีกหน่อยก็ขุดทะลุมาถึงไทย ทีนี้จีนจะขุดไว้ทำอะไร ถ้าจีนจะขุดคลองฟูนันเตโชต่อคือนั่นหมายความว่าฮุนเซนไม่อยู่แล้วนะ กลายเป็นคนอื่นเลยนะถ้าเกิดจีนจะขุดคลองฟูนันเตโชต่อต้องถามว่าเขาขุดเพื่ออะไร ผมบอกเลย เขาไม่ใช่การพาณิชย์แน่นอน ผมเชื่อว่าเวียดนามก็โอเค แต่ที่เวียดนามไปมีปัญหากับจีนก็เพราะไอ้เขมรนี่แหละสื่อไปพูดเยอะไง บอกต่อไปนี้เราจะกวาดต้อนเรือสินค้าระวาง สามหมื่น ตันขึ้นไปให้เข้าคลองฟูนันเตโชแล้วไปออกอ่าวไทย มึงออกมามันก็เจอไทยแลนเดอร์ไงฉะนั้นผมมองว่าคลองฟูนันเตโชเนี่ยเป็นเรื่องของกองทัพ เป็นเรื่องของการทหาร อาจจะมีเรือส่งเสบียงส่งอะไรเขาวางอะไรไม่งั้นเวียดนามโกรธจีนไตหาเลยเพราะเรือสินค้ามันต้องเข้าเวียดนามมาไงเวียดนามเก็บภาษีอยู่ตรงนั้น แล้วถ้าจีนไปขุดต่อแล้วเอาเรือเอาเรือพาณิชย์เข้าไปตรงนั้นใครได้ตังค์อ่ะ ก็จีนไง ฉะนั้นจีนเขาจะไม่เล่นเขาจะไม่เล่นไม้นี้แน่นอนเขาถึงเอาเวียดนามมาเป็นหัวหน้ากลุ่ม ซี แอล วี ไง เขาถึงเนี่ยจับเวียดนามมานะเอาผลประโยชน์มาแลกกัน เหลือแต่ไทยอย่างเดียวเนี่ยตอนนี้ประเด็นคืออยู่ที่ไทยอย่างเดียวเนี่ยว่าไทยจะยังไง แต่เรายังอยู่กับอะไรครับเรายังอยู่กับอินโดนีเซียอยู่ อินโดนีเซียกับไทยก็สองหน้า มาเลก็สองหน้ามาเลก็คบจีนคบอเมริกา ฟิลิปปินส์ก็สองหน้าคบจีนคบอเมริกา ยกเว้นสิงคโปร์เท่านั้นนะสิงคโปร์ก็คุยกับจีนแต่ไม่คบคุยได้มีสถานทูตได้อะไรได้หมด แต่เขาอิงที่อเมริกาหมด นะฮะอันนี้คือความน่ากลัวของสิงคโปร์นะต้องระวังนะ แต่ผมเชื่อว่าสิงคโปร์เขาระวังตัวผมเต็มที่อยู่แล้วแล้วทำไมพม่าล่ะทำไมจีนถึงเล่นนะ จริงๆแล้วการลงทุนในพม่าของจีนเนี่ยมันไม่ได้มากมายมันมีแค่ท่อส่งก๊าซกับท่อส่งน้ำมันเท่านั้นเอง นะครับเพียงแต่ว่าตอนนี้จีนเนี่ยนะครับได้สร้างท่าเรือในพม่าไว้เรียบร้อยแล้วสร้างไว้ตั้งนานแล้ว โดยการร่วมมือคุมเอากำลังมาคุมของทหารรัสเซียกับจีนก็มาร่วมกันอยู่ตรงนั้น ไอ้ตรงเนี้ยจีนหาทางออกได้แล้วฉะนั้นไอ้ในส่วนของเราเนี่ยไอ้ตรงไอ้ช่องแคบมาลากาไอ้ตรงนี้ก็มีส่วนสำคัญ ทุกส่วนที่จีนต้องคบกับเราไว้มีส่วนสำคัญหมด แม้กระทั่งอะไรครับ แม้กระทั่งอิหร่านที่ไปคุมปากทางเข้าแม่น้ำอะไรสักอย่างหนึ่งที่ตอนนี้อิหร่านเป็นคนดูแลเรื่อง ไอ้เรื่องทะเลทางทะเลตรงเนี้ย นะครับอิหร่านเป็นคนเปิดปิดด่านเปิดปิดหน้าน้ำได้เลยนะตรงนั้นนะจีนเขาก็ยังไงเขาก็บอกเขาสบายใจ จีนก็บอกเขาสบายใจ เพราะอะไรครับเพราะถ้าเกิดสมมุติว่า ช่องแคบมะละกาถูกบังคับให้ปิด ยังเหลือทางฝั่งพม่าแล้วก็ฝั่งอิหร่าน และทะลุเข้ามาทะเลจีนใต้ได้ อันนี้เขาก็ไม่กลัว แต่สหรัฐกลัวและยิ่งถ้าเกิดสมมุติจีนแม่งหวบ ประกาศแล้วยึดเกาะไต้หวันได้แม่งจบเลยทีนี้ อังกฤษก็ทำอะไรไม่ได้เกาะไต้หวันอังกฤษเคยเข้ามานะครับอยู่ได้ไม่กี่เดือนต้องไปเลยนะอยู่ไม่ได้ หลายประเทศจ้องจะเอาไต้หวันเนี่ยแต่แม่งทำอะไรไม่ได้ก็มีแต่จีนเนี่ยลอยลอยคอเล่นอยู่ตรงนั้น ฉะนั้นทรัพยากรต่างๆที่มันอยู่ในบริเวณนั้นจนกระทั่งติดมาถึงเขมรเนี่ยจีนเขาต้องดูแล แต่เมื่อคนที่เขาดูแลแล้วเนี่ยออกนอกสายสิญจน์เขาก็เอาไม่ไหวเหมือนกัน วันนี้เนี่ยนะครับ ฮุนเซนเนี่ยตอนนี้รู้ตัวเลยเลยว่าจีนก็ไม่เอาอเมริกาก็ไม่เอา ไอ้ฮุนเซนก็พยายามที่จะไปดิวกับทางอเมริกานะครับจะแลกข้อมูลจะแลกอะไร อเมริกาไม่เชื่อไอ้ทรัมป์เนี่ยไม่เอาอะไรเลยและจริงๆทรัมป์เขาก็ไม่ได้มองเขมรเป็นตัวหลักด้วยไอ้ที่เข้ามาเนี่ยทรัมป์จะ ก็คือพูดง่ายๆกูจะยึดเงินมึงอะ ตอนนี้กูไล่ยึดหมดแล้วได้ข่าวว่าจะไปหมื่นกว่าล้าน ถ้าเทียบเงินไทยก็ประมาณสี่แสนห้าแสนล้านน่ะ ทรัมป์บอกสบายเลยกูจ่ายหนี้ได้แล้วนิ่งๆเลยทีเนี้ย จริงไหม ฉะนั้นไอ้ตรงเขมรเนี่ย ภาระมันอยู่ที่จีน ภาระมันอยู่ที่จีนอย่างเดียวเลยว่าจีนพร้อมจะเปลี่ยนเมื่อไหร่ ถ้าจีนแม่งบอกจะเอาปุ๊บเนี่ยไอ้ฮุนเซนตายเลยนะต้อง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 รีบหนีนะถ้าไม่หนีจบแต่ผมเชื่อว่าจีนจะปล่อยให้ฮุนเซนหนี เขาคงไม่ทำนะครับก็บอกไปมึงไปได้ละ กูให้เวลามึงสามวันแล้วมึงไปเลยไปไหนก็ไป พอไปเสร็จปุ๊บ ก็ทำรัฐประหารไง ก็ทหาร ของเตียบันก็ออกมาทำรัฐประหาร เสร็จก็ยึดอำนาจยึดอำนาจเสร็จปุ๊บก็ประกาศให้มีการเลือกตั้งอย่างที่ผมเล่าให้ฟังนะ จีนก็จะใช้สูตรเนี้ย พอเลือกตั้งใหม่เสร็จเอาจักราวุธก็มาเป็นนายกนะ ศรีหนุก็ยังเป็นกษัตริย์อยู่ เสร็จเรียบร้อยแล้วไปยังไงต่อถ้าจีนเขาจะต้องการเปลี่ยนตัวกษัตริย์ด้วยแหละต้องล้างระบอบก็คือเขียนรัฐธรรมนูญใหม่อะไรใหม่ จีนจะเป็นคนวางกรอบรัฐธรรมนูญ รัฐธรรมนูญคอมมิวนิสต์ นะครับเคลือบประชาธิปไตยไว้ เหมือนกับพม่าเนี่ยคือคอมมิวนิสต์แต่เคลือบประชาธิปไตยไว้ แล้วสุดท้ายสมรังสีก็อาจจะได้กลับมา คือทุกอย่างเป็นไปได้หมดทั้งทั้งที่จีนอาจจะไม่ชอบไม่ใช่จีนอาจจะไม่จีนไม่ชอบสมรังสีเลยเพราะสมรังสีมันอเมริกาจ๋าไงมันเสรีประชาธิปไตย แต่เพื่อความผาสุกของคนจีนก็เป็นไง ก็เอากลับมาได้แต่ต้องอยู่ใน under อยู่ใน under ของใครอยู่ใน under ของตระกูลเตียมีปัญหาก็ล็อกเลยทีนี้จบแน่นอนครับ สมรังสีเข้ามาย่อมที่จะไม่มีปัญหา แต่ว่าถามว่าสบายใจไหม ผมว่าสมรังสีไม่สบายใจหรอกเพราะระแวงจีนเพราะสุดท้ายเขาก็รู้อยู่ว่าจีนเป็นคนกุมบังเหียนทั้งหมด แต่เพื่ออำนาจวาสนาก็ก็ต้องยอมอ่ะผมมองว่าอย่างนี้นะยังไงเขาก็ต้องยอมผมเชื่อว่าจักราวุธก็ต้องคุยกับจีนเรื่องนี้เหมือนกันเพราะเขมรมันไม่เหลือคนแล้ว คุณว่าเขมรเหลือใครอะตอนนี้ทุกวันนี้ ผมว่าไม่เหลือใครแล้วนะ แม่งจบหมดแล้วอะคนเก่งๆคนดีๆหายไปหมดก็เหลือแต่สมรังสีตัวเดียวอะ และไอ้ก็ตัวขายชาติด้วย พร้อมขายแผ่นดินเขมรให้กับฝรั่งเศสฝรั่งเศสไม่เล่นไงก็เลยเอาแผ่นดินไปขายให้อเมริกาโดยเฉพาะอย่างยิ่งเกาะกูดอย่างที่ผมบอกอะ เริ่มต้นสงครามเรื่องนี้มันเกิดจากเกาะกูดล้วนๆเลย และสุดท้ายก็ทำอะไรไม่ได้ เรื่อง เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม นี่ก็เหมือนกัน ไอการประชุมคณะ เจ บี ซี เนี่ย ก็จะไปคุยเรื่อง เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม ผมถามว่าคุณคุยมายี่สิบห้าปีเนี่ยคุณคุยกับมันไม่รู้เรื่องนะ แต่วันนี้เนี่ยมันจะยอม มันจะยอมเรื่อง เอ็ม โอ ยู แต่ว่าในเรื่องของแผนที่หนึ่งต่อสองแสนเนี่ยมันไม่ยอม มันไม่ยอมหนึ่งต่อสองแสนมันก็คุยไม่จบ คุยไม่จบมันก็ไม่เปิดด่านไง แต่มันมีก๊อกสองที่จะไปประชุมที่อาเซียนซัมมิตนั่นหมายถึงว่าสหรัฐอเมริกาแม่งมาอยู่ตรงนั้น จีนไม่ได้ไปนะจีนบอกไม่เป็นไรไม่เชิญกูไปไม่เป็นไร เพราะไอ้อันวาอิบราฮิมมารายงานตัวกูเรียบร้อยแล้วว่ามึงเป็นคนเชิญเองไอ้ฮุนมาเน็ตเป็นคนล่อนหนังสือไปเชิญ นะครับอเมริกาแม่งก็เลยทำหนังสือตอบกลับว่าจะมาแล้วก็ถามแล้วก็ยิงตรงไปถึงประธานอาเซียนว่าเอ้ยกูไปนะแต่มึงห้ามจีนเข้ามานะ มันจะใช้เวทีนี้เนี่ยบังคับให้เราเปิดด่าน อ้างอยู่คำเดียวครับพี่น้องฮะอเมริกาเนี่ยในซีกเอเชียทั้งหมดเนี่ย คุณไปย้อนดูประวัติศาสตร์ได้เลย อเมริกาเข้ามาอยู่ในทวีปเอเชียเมื่อไหร่ อ้างอยู่เรื่องเดียวสิทธิมนุษยชน ไม่มีอ้างอย่างอื่นแม้กระทั่งล่าสุดที่เรายิงกับเขมรเนี่ย ไอ้ที่ไปทำสัญญาหยุดยิง ก็อ้างเรื่องของสิทธิมนุษยชนเหมือนกันเป๊ะเลย เป๊ะ อ้างอย่างนี้เลยเพื่อสิทธิมนุษยชน ไม่ฆ่ากันนะอย่ายิงกันนะ นะถ้าไม่ยิงกันเสร็จเรียบร้อยแล้วเป็นไงเรามาคุยกันเรื่องภาษี เห็นไหม ถูกต้องไหม แต่กับพวก ยุโรปด้วยกันคุณสังเกตอเมริกาดีๆนะ กับพวกยุโรปด้วยกันเนี่ยเขาจะอ้างเรื่องอะไรรู้ไหมครับ อ้างเรื่องของไอ้ไอ้พวกคนที่มันหนีหลบหนีเข้าเมืองอะ อ้างว่าเป็นภัยความมั่นคง อเมริกาจะอ้างเนี่ยเป็นภัยความมั่นคงจนกระทั่งจะเอาแคนาดามาเป็นอีกรัฐหนึ่งของอเมริกา รัฐที่ห้าสิบเอ็ดน่ะ จนแคนาดาแม่งบอกกูไม่ไปกับมึงนี่คืออเมริกาเนี่ยมันเล่นอยู่สองหน้าเนี่ยถ้าเอเชียก็สิทธิมนุษยชนถ้ายุโรปก็เป็นเรื่องภัยความมั่นคงแล้วคุณดูกำแพงที่มันสร้างจนถึงทุกวันเนี่ยคุณดูมันสร้างเด็ก สูงเท่าไหร่ระยะทางเก้ากิโลกันเม็กซิโกแม่งทำถึงลงลงไปในทะเลเลย คืออเมริกาแม่งปากก็อย่างใจแม่งก็อย่างหนึ่งเหมือนเหมือนกับของเราปากเราก็บอกนายกพูดไงไม่เปิดด่านไม่มีเปิดด่าน เนี่ยวันนี้บิ๊กเล็กออกมาพูดอีกแล้วบอกถ้าเจรจา จี บี ซี กับ เจ บี ซี ถ้าเจรจากันไม่รู้เรื่องเป็นไงเราไม่เปิดด่าน ทำเป็นขึงขังพุทพัดพุทพัดพุทพัดเนี่ยนี่คือความไม่มีเครดิตของของของรัฐบาลความไม่มีเครดิตของแต่ละคน คุณพูดอะไรออกมาเนี่ยไม่มีใครเชื่อเลย